ได้ยินพี่
โอเค มาเอาคู่ใช่ไหม
ครับกู
ฮึบออกคู่เองเริ่มก่อนเลย
ปกติแล้วเนี่ยการฟอกเงินเนี่ยความมูลฐานความผิดอะค่ะมันจะต้องเกิดด้วยกันพร้อมกันก็คือว่าจะต้องมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นก่อนมูลฐานหนึ่ง
พี่รอกุยนายฮอนอย่างเดียวเลย
ทีเนี้ย
ผมจ่ายหกเจ็ด
ฐานความผิดฐานฟอกเงิน
เอาเลย
เยอรมันเนี่ย การโอนเงินอันนี้มีชัดไหมคะ
อื
จบเลย
ม
ไอ้ที่พิมพ์ก็มาบอกฟ้าใสพูดดีมากเขาเพิ่งอ้าปากเอง คือพอมึงเห็นเขาสวยปุ๊บมึงบอกเขาพูดดีเลยใจเย็นๆนี่มันเรื่องซีเรียสเดี๋ยวพิมพ์ก็มาบอกพูดดีมากพูดดีมาก
อ่ะจบเลยไหม
จบแล้วครับ
ตัวหนึ่ง พี่ใช้ความเจริญขาดไหม
ไม่ขาดครับพี่ลูกเมียนับเป็นไอ้นับเป็นบางระจัน
ตัวสอง
เป็นใช่ไหม
ไม่นับไม่นับ
ไม่นับใช่ไหมมันไม่มีแท็กบางระจัน
ใช่ โอ้โห อ่ะจ่ายแปด ลง กาเวน จบเทิร์น
อืม
พลังแปดเลยนี่หว่าน่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดได้อยู่ได้อยู่ผมจวนหนึ่ง ผมเอาแปดตีใส่ครับ
ไปเลยมอนตี้
เอาไงดีว่า อ่ะตายก็ได้
จบเลยนะ ตัวหนึ่ง
ใช้หมู่บ้านเห็ดลงก็จบเลย
ว้าว อ่าพลังเหลือสอง จ่ายสี่ลงพี่หน่วง เอฟเฟกต์พี่หน่วงพี่จ่ายไงเด็ก
เป็นชาวต่างชาติขาดความเชื่อมั่น
เออแล้วก็ พลังสองเหมือนกันอ่ะพี่ตีหนึ่งบาท จบเทิร์น
อ่ะจวนหนึ่งเอฟเฟกต์วูดเอานี่ขึ้นมือ
มันเป็นช่องว่างทางกฎหมายที่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาชญากรก็เลยใช้ช่องว่างตรงนี้ ทีนี้กลับ
ผมใช้วีรชน เอาตัวนี้ขึ้น
ทิ้งหนึ่ง โอเคทิ้งหนึ่งพลัง
ผมทิ้งไปเป็น
ถ้าจะตีจะเป็นสี่โอเค
เป็นพ่อแท่น เอาสี่ตีพี่หน่วงพี่
โลมนุษย์รับ หมอมาแวว
โอเค จบ
มือมีหนึ่งจั่วสอง
ครับ เอาลูกค้าถักมาสักครู่นะพี่สรุปยอดให้เขากัน
โอเค ได้ได้ได้อ่ะ
เจ้าเดียวเจ้าเดียว แกเอาอะไรบ้างแกเอาเครื่องบินใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ของแกแกเอาอะไรบ้างวะพี่คนนี้ หมาแมว90 บาท
โทษถูก
แล้วแม่งได้ไอ้ขนมด้วยนะสองใบประเด็นนะ
อืม อ่ะพี่ตีหนึ่งบาททำอะไรไหม
ไม่ครับ
โอเคจบเทิร์น
ผมจ่ายหก gem อัญเชิญตัวนี้
โอ้โหบางระจันพลังเหลือสาม
สาม เมื่ออยู่ใน โอเคต้องมีไข่ก่อน สาม พี่หลวงพลังสองใช่ไหมเอาสามตีสองพี่
สี่รับครับ
สี่รับใช่ไหม
ใช่
โอ้ พูดชิบหายจบละ
ตัวหนึ่ง อืม พี่ตีหนึ่งบาทแล้วจบเทิร์น เอาเลย
โอ้พี่ก็รีบเกินส่งตอนนี้เลยไหมส่งอะไรตอนนี้มันเที่ยงคืนมันจะส่งยังไงล่ะหัวหน้า
ไปเวตลกซะแล้วอะ
เที่ยงสาย
ส่งตอนนี้เลยว่าสั้น
โอ้เกินมันก็จั่วสามนาทีบนมือมีหนึ่ง
โอเค
มันก็เพิ่งเที่ยงคืนใช้เฟกอันนั้นสามารถอัญเชิญสีลงได้เลย แล้วก็ ผมใช้วีรชน ทิ้งหนึ่ง
เดี๋ยวใช้วีรชนเหรอเดี๋ยวไปนึงอ่ะพี่ใช้ชาย
เอานี้ขึ้น อืมจบครับ
ไม่ตีด้วยตัวหนึ่ง
ไม่ทีเดียวโลกมนุษย์มันมีสวยมี ไม่มีตัวนี้มีต่อเนื่องไม่เป็นไร
โอ้โหไม่อยากทิ้งอะไรเลยเอ้ยทิ้งได้นี่หว่าพี่ มันมีอะไรบ้างอ่ะ มีแค่ต่อเนื่องนะ
ครับ
ติดร่มรุดให้ขอยึดหน่อย ใช่ยึดมานี่เลยอยู่ใส่ปะการ์ดพี่ แล้วก็ตีหนึ่งบ้าน
แพ้ง่ายๆเลยงานนี้
จบเถิน
ผมจั่วสามบนมือไม่มีเอฟเฟกต์โดมเอาตัวนี้ขึ้น
อยากรู้ว่าไวขนาดไหนไปดูคลิปในช่องพี่เลย เกม2 5 นาทีจบอ่ะ <laughs> โต๊ะอื่นก็ยังไม่เล่นกันเลย เล่นกันอยู่แป๊บนึง
โอ้ไม่พอจิมไม่พอจบแล้วพี่
โอเค
จิมไม่พอไม่ได้
พี่ตัวหนึ่ง ใช้ความเจริญขัดไหม
ไม่ขัดครับ
ตัวสอง ว้าว ไม่อยากจะทิ้งเลย ฉันต้องทิ้งสินะ เอาไงดีกับชีวิต เฮ้ยพี่ลืมจั่วอีกหนึ่งนี่หว่า เอาไงดีวะเอ้ยยอมเลยอ่ะจ่ายสองเจมลงงี่เง่างอแง ทำอะไรไหม
ทำอะไรได้ไงผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้
โอเคงั้นพี่เส้นใบจั่วสอง เยี่ยม ตีอีกหนึ่งบาท
โอเค
แล้ว จบเทิร์น ได้จั่วหนึ่ง
ผมจั่วหนึ่ง สอดแนมห้า เอาไอ้ตัวนี้ก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ป่าวะ สองสี่หกเจ็ดโอเค
ใช้เปลืองนะตรงนี้ใช้ความเจริญตัวสอง
ปรับกล้องให้พี่หน่อยได้ไหมพี่มองไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นสนามเลยโอเคโอเคแจมแจมแจม
ตัวได้สองแล้วก็
อือฮึ
คิดก่อนนะ สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าคือจ่ายเก้าเจมเชิญตัวนี้เลยจบ
เจออะไรอ่ะโอ้โหพระนารายณ์โอเค ทำอะไรไหม
ติดกันควบคุม แล้วก็ตีตัวโล่มนุษย์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตีใช่ไหม ไปเลยมอนตี้
ครั้งที่สอง
อย่าให้มีใครสองเหมือนกัน
เออ
พลังเหลือศูนย์นอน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 ไว้นอนไว้
โอเค
จบเลยไหม
จบแล้วครับ
ตัวหนึ่ง การขโมยกันเฉยเลย พี่ไม่อยากจะล้มโต๊ะเลยพี่จ่ายสี่เจ็บ จ่ามะนาว ยึดก็ไม่ได้เซ็งจุง
ยังไงก็จบบ้านผมได้แล้วส่งนี่นะ
อืมเอา ห้าตีตอนนี้ไล่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
สาหัสแล้วพี่จบได้เลย
จบเทิร์น ใช่พี่จบเทิร์น
โอ้ ยื้อทำไมเนี่ยแทบสู้มันไม่ได้แล้ว ผมจบละไก่ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ตรงนี้
ตัวหนึ่ง จ่ายไม่ได้เลยเหรอ เออพี่ลืมตัวอีกหนึ่งว่ะ โอ้โห จบเทิร์นอยากโชว์เท่อะยังไม่ได้โชว์เท่เลยได้จั่วอีกหนึ่ง
ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าว่าหมู่บ้านเห็ดเนี่ย
ใส่ไปกี่ใบอ่ะ
สามพี่
สองสองกำลังดีนะพี่ว่า
ใช่ไหมออก
อือฮึ อ่ะว่าไงต่อไหม
ไม่จบเลย
จบแล้วเหรอ
ไม่มี จบละ
พี่ จั่วหนึ่งก่อนทึบ จ่ายแปด พระอิศวร เทพผู้ทำลายล้าง
จบ
ยิงบ้านเห็ด
เจน
พี่หน่วงตี
จบละ
โอเค
จะเอาหมู่บ้านเน็ตออกไปนึงก่อน ไม่ไหว
อ่ะพี่เปลี่ยนโอลิวันใหม่ละเอ้ยเดี๋ยว ลืมบันทึกคลิป